สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่อง YouTube ช่างสุนทรช่างโรงงานบ้านๆนะครับ วันนี้ผมจะมาเชื่อมต่อ ไมค์บลูทูธหรือไมค์ wireless นะครับ ใช้กับ โทรศัพท์ vivo วี ยี่สิบห้า คือรุ่นนี้นะครับ คลิปก่อนหน้านี้ผม เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ Oppo Reno หก แซด ห้า จี ไปแล้วนะครับคลิปนี้เดี๋ยวเรามาลอง อ ต่อรุ่นนี้นะครับ vivo วี ยี่สิบห้า นะครับ ไมค์ไร้สายหรือไมค์ wireless ตัวนี้นะครับซื้อมาจาก Shopee นะครับ ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ มาดูข้างในกันบ้างนะครับ ด้านในก็จะมีตัวรับสัญญาณนะครับตัวรับสัญญาณแล้วก็ จะมีตัวชาร์จแบตนะครับตัวชาร์จแบต ตัวชาร์จแบตหนึ่งตัวให้แล้วก็จะมีสาย แยก มาดูใกล้ๆครับ มี ไมค์กับหูฟังนะครับ ก่อนที่ แล้วก็จะมีตัวไมค์นะครับตัวไมค์ ก่อนที่เราจะใช้งานนะครับเราก็ชาร์จแบต ให้เต็มทั้งสองตัวนะครับ ตอนที่เราชาร์จตอนแรกมันจะมีไฟขึ้นนะครับพอมันเต็มมันจะดับเองนะครับ นี่นะครับผม vivo วี ยี่สิบห้า รุ่นนี้นะครับจะไม่มี จะไม่มีรูแจ็คนะครับ สามจุดห้า จะไม่มีนะครับ เขาจะมีตัวนี้ มาให้นะครับเวลาเราไปซื้อโทรศัพท์นะครับ มาดูใกล้ๆครับนี่ครับจะเป็นช่องสายชาร์จนะครับสำหรับชาร์จโทรศัพท์นะครับก็จะมีตัวนี้แล้วก็จะมีหัวเป็นแจ็คให้นะครับผม นะครับ ตัวนี้นะครับ เวลาเราใช้งานเราก็เสียบนะครับเสียบเลยนะครับ เสียบ แล้วก็ แจ็คที่มากับไมค์บลูทูธนะครับแล้วก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ เป็นแจ็ค สามจุดห้า นะครับ สามจุดห้า เสียบเข้าไปเลยนะครับเสียบเข้าไปเลย แล้วก็ ตัวรับสัญญาณนะครับ ตัวรับสัญญาณตัวนี้ เสียบ ลงที่ช่องไมค์นะครับ ช่องไมค์ เสียบเข้าไปเลยนะครับ ไมค์นะครับ เวลาเปิดนะครับ แล้วก็กดปุ่มเปิดกดแช่ไว้นะครับให้ไฟขึ้นนะครับ ถ้าเราเปิดตัวเดียวไฟจะกระพริบนะครับ แล้วก็เปิดอีกตัวหนึ่งแช่ไว้ เห็นไหมครับไฟตัวนี้ครับ เราต้องกดให้เป็นสีเขียวเหมือนกันนะครับกดตัวนี้ครับให้เป็นสีเขียวเห็นไหมตัวนี้เป็นสีเขียวนะครับ พร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับ ข้อดีของโทรศัพท์ vivo วี ยี่สิบห้า รุ่นนี้ครับไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลยนะครับแค่เสียบสาย แบบนี้นะครับ สายมันจะ เป็นอย่างนี้นะครับ แค่เสียบสายตัวนี้ก็สามารถบันทึกวิดีโอไมค์ก็ออกนะครับมันจะใช้งานได้ดีหรือเปล่าเดี๋ยวเราผมจะมาทดลองนะครับผมจะเอาไมค์เสียบไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ จะบันทึกนะครับ จะบันทึกดูหลังจากที่เราเปิดไมค์แล้วก็ตัวรับสัญญาณนะครับ แล้วก็จะมาทดลองดูนะครับว่าจะได้ไกลขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะกด กล้องถ่ายรูปนะครับ กดอัดวิดีโอนะครับ อย่างนี้ครับเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะเดินไป
เดินห่างออกมาแล้วครับ ดูนะครับ เดี๋ยวเรา จะดูว่ามันจะไกลขนาดไหนครับตอนนี้กำลังบันทึกเสียงอยู่นะครับบันทึกวิดีโออยู่นะครับ ใช้ไมค์ wireless นะครับตอนนี้ประมาณ น่าจะสิบกว่าเมตรได้นะครับสิบสองเมตรได้นะครับตัวนี้ นี่นะครับ ก็ถือว่าไกลมากเลยนะครับ อยากรู้ว่ามันใช้งานได้ดีหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันนะครับ นี่ครับ
หลังจากที่เราอัดวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาเปิดดูกันนะครับว่าไมค์ไร้สายหรือไมค์ wireless เราเชื่อมต่อเสียงจะเป็นยังไงนะครับเข้ามาดูกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะดูนะครับเราต้องถอดสายตัวนี้ออกนะครับถ้างั้นเสียงมันจะไม่ออกโทรศัพท์นะครับ ถอดสายออกนะครับ มาดูกันเลยนะครับ
เดินห่างออกมาแล้วครับ
นี่นะครับ
เดี๋ยวเรา จะดูว่ามันจะไกลขนาดไหนครับตอนนี้กำลังบันทึกเสียงอยู่นะครับบันทึกวิดีโออยู่นะครับ
เสียงชัดแจ๋วเลยนะครับ
ใช้ไมค์ wireless นะครับตอนนี้ประมาณ น่าจะสิบกว่าเมตรได้นะครับสิบสองเมตรได้นะครับตัวนี้ นี่นะครับ
นี่เสียงชัดแจ๋วเลยนะครับ
ก็ถือว่าไกลมากเลยนะครับ
เดี๋ยวผมจะปิดไว้ก่อนนะครับ
รู้ว่ามันใช้งานได้ดีหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันนะครับ
นี่คือการทดลองนะครับ ประมาณสิบห้าเมตรนะครับสิบสองถึงสิบห้าเมตรนะครับ
สวัสดีครับวันนี้มาทดสอบไมค์ไร้สายครับ microphone ไร้สายนะครับราคาร้อยกว่าบาทนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบ เอ็ด สองสามสี่สิบห้าตอนนี้สิบห้าเมตรนะครับ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมได้ยินหรือเปล่านะครับชัดเจนหรือเปล่านะครับ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าทดสอบ
คลิปนี้ก็ผมมาเชื่อมต่อ ไมค์ไร้สายกับ VIVO วี ยี่สิบห้า รุ่นนี้นะครับ ไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลยนะครับ แค่เชื่อมต่อ สายนะครับ ตัวรับสัญญาณแล้วก็ไมค์ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ไมค์ตัวนี้นะครับ เสียงก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ ถ้าท่านใดกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับ เชื่อมต่อไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับ แค่เสียบสายก็สามารถใช้งานได้นะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ รุ่นนี้ VIVO วี ยี่สิบห้า นะครับผม สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ผมก็มาทำวิธีการเชื่อมต่อ ไมค์ไร้สายหรือไมค์ไวเลส โทรศัพท์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ